วันนี้จะพามาดูมะม่วงนะคะ เป็นมะม่วง เป็น ต่อกิ่งเสียบยอดนะคะ นู่นค่ะที่พ่อบ้านทำ ห่อไว้หนึ่งลูก ยังไม่เคยมาดูเลยนะคะเนี่ย มัวแต่มองมาจากบนบ้านแต่ไม่เคยมาสนใจมันเลยตรงนี้ พ่อบ้านบอกว่ามี3สายพันธุ์นะคะ จะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นต้นตอเก่า ที่เกิดจากเมล็ดนะคะ น่าจะเป็น ถ้าจำไม่ผิดน้ำดอกไม้อะค่ะ พ่อบ้านก็เลยเอากิ่ง ต้นมะม่วงหน้าบ้านมาต่อ อีก2กิ่งนะคะ ก็จะเป็น แดงจักรพรรดิ1กิ่งที่กำลังติดลูกนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็อีกกิ่งก็ ตัวนี้ค่ะ สูงๆเนี่ย ตัวนี้จะยาวกว่าเพื่อนแต่ยังไม่มีลูกนะคะ ตัวนี้จะเป็นมหาชนกนะคะ ใบใกล้เคียงกันมากเลยนะมะม่วงเนี่ย แต่ตรงนี้มันน่าจะเป็นมหาชนกหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูข้างล่างนะคะ อ่ะนี่ โอ้นี่ไงนี่ไงเห็นกิ่งละกิ่งละ เห็นไหมคะ ตัวนี้สรุปแล้วกิ่งยาวๆไม่ใช่มหาชนกค่ะเป็นแดงจักรพรรดิทั้งคู่นะคะเนี่ยค่ะ แดงจักรพรรดิ นี่แดงจักรพรรดิ ว่าอยู่ทำไมใบมันเหมือนกัน อ่ะแล้วกิ่งไหนเป็นมหาชนกอ่ะ ตัวนี้ใบนี้ไม่ใช่ ใบนี้น่าจะเป็น น้ำดอกไม้นะคะ ตัวนี้นะคะมหาชนก ยังไม่ติดลูกค่ะ ติดแค่แดงจักรพรรดินะคะ จะให้ดูกิ่งนะคะ นะคะเห็นไหม กิ่งนี้จะเป็นมหาชนก ส่วนกิ่งเนี้ยกิ่ง ต้นตอเดิมก็จะเป็นน้ำดอกไม้ ตัวนี้จะเป็น แดงจักรพรรดินะคะ ตั้งแต่ อยู่มานะพ่อบ้านเขาทำคนเดียวเลยนะคะตัวนี้ไม่ได้ไปยุ่งกับเขาเลย เลยไม่ทราบว่ากิ่งไหนเป็นกิ่งไหน พ่อบ้านบอก มารีวิวให้ FC ดูหน่อย มีมะม่วงติดลูกยักษ์อยู่ลูกหนึ่งอะไรเงี้ย เราก็ไม่เคยสนใจเลยนะคะ แดงจักรพรรดิ2กิ่งยาวเลยค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ ว่าลูกมันใหญ่ขนาดไหน ค่ำแล้วค่ะยุงเยอะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ไข้เลือดออกเยอะมากในหมู่บ้านเด็กเป็นก็4-5 คนแล้วค่ะ ไม่รู้ว่า โอ้ ลูกสวยมากค่ะ อันนี้เพิ่งเห็นครั้งแรกจริงๆอะค่ะ พ่อบ้านก็ห่อไว้ตั้งแต่ลูกเล็กๆ เห็นไหมคะ สวยจริงค่ะ อันนี้จะถ่ายชัดๆให้ดูเลยนะคะ เดี๋ยวขอขยายนะคะ เห็นไหมคะ ความสำเร็จของพ่อบ้านเนาะ ส่วนต้นตอเนี่ยจะเป็นน้ำดอกไม้นะคะ ซึ่งมีอายุ1 ปี ตอนแรกมันจะอยู่หน้าบ้าน ช่างเขาซื้อมากินนะคะ ซื้อเป็นมากินกับข้าวเหนียวมะม่วง แล้วเขาโยนทิ้งไว้ เราเห็นมันงอกขึ้นเราก็เลยปล่อย แล้วก็ย้ายมาปลูกไว้ตรงนี้ข้างบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกไว้ข้างบ้าน แตกลายแล้วค่ะ ใกล้จะได้บ่มแล้วนะ ขั้วเนี่ยก็เป็นเปลี่ยนสีแล้ว ใกล้จะได้บ่มแล้ว ประมาณ1 อาทิตย์ก็บ่มได้ค่ะ ลูกนี้แบบสมบูรณ์มากเลยนะคะ โอเคค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริงๆนะคะ ไม่น่าเชื่อว่า ครูสอนคณิตศาสตร์ติวเตอร์จะสามารถมาต่อยอดมะม่วงติด <laughs> เขาไม่เคยทำเลยนะคะในชีวิตเขา เพิ่งจะลองทำต้นแรกเนี่ยค่ะ มารีวิวให้ดูเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ